กราบเรียนอาจารย์ณัฐพัฒน์ที่เคารพและผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน พวกเรามาจากชมรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม ชั้นม ห้าทับสอง วันนี้พวกเราจะมาบำเพ็ญประโยชน์กันที่ สถานรับเลี้ยงเด็กปุญญมาศ เชิญมา บำเพ็ญประโยชน์กันเลยครับ
ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ เพื่อนๆของเรากำลังป้อนน้องๆกินข้าวค่ะ
ดืดดืดดืด หนุกหนาน
แล้วนายเร็วแล้วนายนายกินข้าวก่อนเร็ว กินข้าวก่อนเร็ว โอเค น้องน้องมองอ่ะป้อนน้องเลย
โอ้คนนี้กินหมดแล้วเก่งจังเลย
หมดแล้วเย้ตบมือ
อ่า
เย้
เอาอีกไหมคะ เอาอีกเหรอ เอาอีก เอาอีก เพิ่มไหม เอาอีกไหม
พอพอแล้วมั้ง
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วก
ถามว่าถามก่อนพออย่าง เอาอีกไหม
เอาอีก ป้อนหนึ่งเก่ง ป้อนเลยครับ โอ้ยังครับง่ายไปเนาะแล้วโอ้กินเก่งอ่ะ เก่งจังเลย ไหนหมดยัง โอ้กินเก่งจัง ชื่ออะไรครับ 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 ชื่ออะไรครับ
เอาน้องๆทุกคนคะคือว่า คุณครูเขา รบกวนน้องๆทุกคนถอดถุงเท้าแล้วล้างเท้าให้ก่อนนะ เพราะว่าที่นี่ของเราฆ่าเชื้อด้วยเด็ดต่อค่ะ
ไรเดอร์ฟรีด หามุมหามุมอยู่ หามุมอยู่ ไปเล่นกับน้องดีเพลง
ไม่กระโดดลูกเดี๋ยวล้ม
ย่า
เฮ้ยมึงเอาทิเอาทิชชู่มาเช็ดน้ำมูกให้น้อง
ข้างในเหรอ ปะ
อ่ะลุกขึ้นแล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
แทน นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับนกกระสา สุนัขจิ้งจอกกับนกกระสาเป็นเพื่อนรักกันมากเลย ทั้งสองไปมาหาสู่กันเป็นประจำจนวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกกับนกกระสามากินมื้อเย็นที่บ้าน เราก็เลยอยากจะเชิญท่านนกท่านท่านเพื่อนเนี่ยมากินอาหารด้วยกัน แล้วแล้วเนี่ยต่างคนเนี่ยก็ต่างขอบใจกันมากเออขอบใจมากนะที่แบบว่ามายืมาแบบว่าพามากินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็ได้ทำซุปแสนอร่อยเลยไว้เพื่อให้นกกระสาเพื่อนรักเนี่ยได้ชิม มันต้องอร่อยมากๆแน่เลยเป็นซุปอร่อยไหมอร่อยไหม เมื่อนกกระสาเนี่ยมาถึงบ้านในเวลาเย็นเนี่ยสุนัขจิ้งจอกอ่ะก็รีบเอาจานเนี่ยใส่ชุบใส่ซุปเนี่ยจานเบ้อเร่อเลยให้กับให้กับนกจิ้งให้กับให้กับนกนกกระสาเนี่ยได้กินแต่ว่านกกระสา กินไม่ได้เพราะว่านกกระสาเนี่ยทำไมคะปากแหลมกินไม่ได้เขาก็เลยเขาก็เลยโกรธกันว่าเออเนี่ย ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยจะแกล้งกันใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงเอาจานซุปแบนๆมาให้อะเรากินไม่ได้อะต้องแกล้งเราแน่ๆเลย จนทำให้สุนัขจิ้งจอกกับนกกระสาเนี่ยโกรธกัน สุดท้าย สุดท้ายเขา สุดท้ายเขาก็เข้าใจแล้ววันเออนกกระสาเนี่ยก็เลยแก้เผ็ดนกกระ แก้เผ็ดสุนัขจิ้งจอกว่าเออเนี่ย มากินมากินอาหารบ้านเราบ้างสินกกระสาเนี่ยก็เลยเอาจาน ถ้วยที่แบบว่าเป็นจานแหลมๆนกอ่ะหมาจิ้งจอกเนี่ยก็กินไม่ได้ ก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยโกรธกัน แต่พอสุดท้ายพูดกันเข้าใจว่า เออเนี่ยปากเราอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ เออ ก็เลยต้องเข้าใจความต่างกันสุดท้าย ก็กลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม จบแล้ว เย้
สอนน้องด้วยยังไม่ได้ฝาแฝดฝาแฝด อ่าค่ะกิ๊กครับพี่กิ๊กไปทานนมครับน้องนายทานนมครับ กินนม ครับ
นิวอยากถ่ายรูปกับน้องอ่ะ
ไปกินนมแล้วกินนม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  ไปลูก
<laughs>
แล้วมากินนมแล้วมากินนมมากินนม น้องร้องไห้เปล่า โอเอโอเอ โอเอโอเอโอเอ
มันไปแย่งของเด็กมา
เนี่ยลูกหัวแล้วด้วยนะลูกปอบด้วยปอบปอบ
ชื่ออะไรคะ
อย่ายุ่งเข้าใจไหม ถ่ายไปแล้วถีบด้วยถีบด้วยถีบด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เข็มแย่น้องเนี่ยนิวถ่ายด้วย เป็นภาพประจำจริง
เฮ้ย เป็นหลักฐานไม่เคย แกล้งแกล้งน้อง
ไม่มีเลย
ชื่ออะไรนะ นะ สนใจที่บ้าน
กดตีนไอ้แขม
ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไร
อีกแล้วอ่านั่งนั่งเปล่า นั่งเปล่า หืมมาเร็วอ่ะ เอ้ยเอ้ย
พี่เลี้ยงยังเรียกสลับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับหืม ชื่ออะไรเอ่ย
น้องเอ๋อ
นี่นี่นี่น้องสองคนนี้เป็นไง
ทำอะไรดีทำอะไร
มาเร็ว
บ้าพี่น่าจะยินดี ไม่เห็นบาง
ปากเบะด้วยเป็นไงปากเบะด้วย
นี่คือพี่
เข็มระวังนะ ตกไปไม่คุ้ม ไหน ไหนมาเล่นกับพี่บ้างสิ มาเร็วมาถ่ายรูป
คนข้างหลังอายุเกินเปล่า
เราอยู่ตรงไหนของกล้อง
เบิร์นถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว เป็นปานเด็กๆก็อย่างนี้แหละ เออ
มุดไปแล้ว
ตอนเด็กๆมันก็
มุดไปแล้วมุดมุดมุด มุด มุด
มันเป็นปาน
ไม่น้องนึกว่าหนังไม่ได้ไม่ได้เหรอวะ มึงไม่ได้ช้ำไม่ช้ำ หรอ เขียวเป็นรอยมือเลยนะ
ทำไมน้องต้องทำตัวด้วย
น้องก็ชอบทำตัวแข็ง กลัวไงกลัว
นี่มาเร็วมานี่เร็ว
อ่ะทั้งหมดลุกค่ะเดี๋ยวพี่เขาเต้นให้ดู เร็ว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 อ่ะใครอยากดูพี่เต้นเด็กๆเต้นด้วยพร้อมไหมคะ อ่ะพร้อมพี่ก็พร้อมแล้วพี่ก็อยากเต้นลูกมาเร็ว อ่ะพร้อมอ่ะเพลงแมงมุมอันไหนทำท่าแมงมุมให้พี่เขาดูหน่อยแล้วอ่ะแมงมุมพร้อมไหมคะอ่ะพร้อมแล้ว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสบตาเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนอ่ะดูพี่นะไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหลือกไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาวอ่าเห็นไหมพี่เขาทำได้เหมือนกันอ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ อ๋อเพลงกระกบกบหรือกระต่ายเขาต้องอะไรอ่ะกระต่ายอ่ะหนึ่งสองสามฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางเรียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระโดดสี่ขาเต้นกระดุกกระดุกกระดิกเพื่อนรักของฉันก็คือเธอนั่นเองโอ้โห ตั้งใจมากเลยอ่ะพร้อมเพลงต่อไปเพลงอะไรคะ เอาเพลงอะไรลูก เอารถตุ๊กตุ๊กอ่ะรถตุ๊กตุ๊กหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราจะไปขับรถตุ๊กตุ๊กกันอ่ะค่ะ ขับรถเร็วหนึ่งสองสามอ่ะรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานอ่ะช้ากระตุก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 อ่ะเอาใหม่ยังไม่พร้อมเต้นยังไม่จบ หา ไปขนถ่านลูกขนถ่านก่อนเดี๋ยวพาขึ้นรถไฟเร็วอ่ะหนึ่งสองสามรถตุ๊กตุ๊กอีกรอบหนึ่งอ่ะรถตุ๊กตุ๊กอ่ะบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานอ่ะช้ากระตุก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  อ่ะ ไปรถไฟพร้อมไหมคะรถไฟแล้วรถไฟทำท่าไงเร็วเร็วๆเครื่องกัดจมูกนะเครื่องกัดไปละหนึ่งสองสามปูนกระฉึกปูนกระฉึกปูนกระฉึก ดึกดึกนั่งอยู่บนรถไฟ ไม่ว่ารถไฟทางไหน บนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมคะโอเลี้ยงไหมคะ หรือจะรับกาแฟร้อนร้อนนั่นไงขนมปังอ่อนนั่นไงขนมปังกรอบเงาะมาท้อนมากอกมาดันเงาะมาท้อนมากอกมาดันพี่กระจายได้นะคะพี่น้องวงน้องได้นะคะอ่าจะได้เห็นภาพพร้อมๆกันอ่าขยายให้นะคะ อ่ากระจายได้น้องอยู่บนวงอ่ะน้องอยู่ในวง โอ้ยภาพน่ารักมากลูกค่ะพร้อม อ่ะเพลงอะไรต่อคะ เพลงอะไรคะ อ๋อเพลงกบค่ะกบหนึ่งสองสามกบทำได้ไง กบ ต้นข้าวเชิญห้องสีชมพูค่ะต้นข้าวไม่พร้อมนะคะ เอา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  เต้นก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม อ่าพร้อมนะคะ อ่าเดี๋ยวทำให้พี่เขาดูด้วยเพลงเขาเป็นเพลง กบอ่ะหนึ่งสองสาม กบน้อยเคโลเคโล กบน้อยเคโลเคโลพอตื่นตึงโตเคโลแดนกระจายโยกย้ายทั้งซ้ายและขวา โยกย้ายทั้งซ้ายและขวาพอตื่นลืมตาตึงโป๊ะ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 โอ้โหน่ารักที่สุดเลย อ่ะน้องทำด้วยน้องอย่าดูพี่อย่างเดียวน้องทำด้วยอ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ แมงมุมไปแล้วค่ะเพลงอะไรคะพี่ชาเพลงอะไรคะ อ่ะไก่โต้งอ่ะไก่โต้งขันโอกอีโอไก่โต้งขันโอกอีโอตัวเมียไข่ดกกระเตกระตา ออกไข่แล้วสบายใจมา ออกไข่แล้วสบายใจมากระเตกระตากระโตกระเตกระเตกระตากระโตกระเตกระตา เพลงอะไรคะอ่ะหมาถ้ามาทำยังไงอ่ะหมาเร็วแล้วมันกลับตั้งหลายตัวโชว์พี่เขาหน่อยเร็วพร้อมไหมคะ ลูกม้าพร้อมไหมคะอ่ะพร้อมแล้วไป นั่นมาที่เราก็เก่งจริงเจ้าเร็วๆไวๆนกค่ะพาตัวเข้าไปเร็วๆไวๆกุ๊กกับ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 นั่นมาที่เขาก็เก่งจริงเจ้าเร็วๆไวๆอ่ะลูกลูกพาตัวเข้าไปเร็วๆไวๆกุ๊กกับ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  ว้าวเลยค่ะหมดแล้วค่ะมา ต่อไปเพลงอะไร เพลงอะไรดีลูก เพลงอะไรคะ อ่ะเต่า อ่ะลูกเกดตามเต่า อ่ะพร้อมเต่า เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ เก่งมาก อ่ะต่อไปฉันและเธอนะคะ จับคู่ด้วย พร้อม พร้อมไหมคะหาคู่แล้ว ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเธอ เมื่อเจอกันเรารักกัน เพื่อสมานไมตรียิ้มให้กันทีไร หัวใจเปรมปรีที่พูดจา สวัสดีลาก่อนอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ อ่ากับน้องก็ได้จับน้องก็ได้จับด้วยกันก็ได้ค่ะหนึ่งสองสามเนเน่จับกับพี่ค่ะ ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเธอเมื่อเจอกันเรารักกันเพื่อสมานไมตรียิ้มให้กันทีไร หัวใจเปรมปรีที่พูดจา สวัสดีลาก่อน
แล้วใครรู้จักลาบ้างรู้จักลาไหม รู้จักลากันเปล่า อ่า วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่อง
น้องโตโต้กับโฟโต้เนเน่พัตเตอร์นะคะ
ม้ากับลานะคะ อ่า ลาวา
ลาวา
พ่อค้าคนหนึ่ง ต้องนำของไปขายที่ต่างเมือง
ลาวาลาวามาหาพี่เอ๋มาลูกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
พ่อค้าจึงจะถนอมม้าเอาไว้เพื่อใช้เมื่อคราวที่จำเป็น เขาจึงเอาสินค้าทั้งหมดไปไว้บนหลังลา ส่วนม้านั้นไม่พูดอะไรเลย ลานั้นเมื่อเห็นความหนักก็ลงตกลง มันจึงพูดกับไปว่า ท่านม้า ข้าไม่สบาย ช่วยแบ่งของจากหลังข้าไป ช่วยแบ่งของจากข้าไปบ้างเถิด เอ่อ ถ้าท่านช่วยแบ่งของไปบ้าง ข้าอาจจะหายและกลับมามีแรงบ้าง ถ้าท่านไม่ช่วยข้า ข้าคงตายแน่ๆเลย อ่า เจ้าลาก็ได้พูดกับเจ้าม้าไป ส่วนม้าก็ไม่ฟังเสียง คำขอร้องของลาเลย แต่มันกลับบอกว่า ทนไปอีกหน่อย ทนไปอีกหน่อย เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง อย่าบ่นไปเลย อ่า อันนี้คือเจ้าม้าบอกกับเจ้าลานะ อ่า เมื่อลาได้ยินม้าบอกเช่นนั้น มันจึงไม่พูดอะไรอีกเลย มันเลยอดทนอยู่อีกต่อไปด้วยความเหนื่อยยาก แล้วมันก็บ่นว่า โอ๊ ยเหนื่อยจังเลยทำไมม้าไม่ช่วยข้าบ้างอ่ะ แล้วลาก็เดินต่อไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆเห็นไหมลูกเห็นเปล่า ใครไม่เห็นบ้างใครไม่เห็นยกมือ เห็นไหม ต้องอย่างนี้แล้วแหละ เห็นไหมเห็นไหม อ่า พ่อค้าเมื่อเห็นดังนั้นก็เอาสินค้าที่อยู่บนหลังลาทั้งหมดไปไว้หลังม้า นอกจากสินค้าแล้วพ่อค้ายังเอาศพของลาบรรทุกไปบนหลังม้าอีกด้วย ทำให้ม้านั้นเนี่ยหนักมากเพราะมีทั้งตัวลาแล้วก็ ของมาอีก ลามาก็ได้แต่ร้องไห้แล้วพูดว่าแย่จริงเราต้องมาบรรทุกของหนักทั้งหมดแล้วยังมีศพของเจ้าลาเพิ่มมาอีกเหรอ
นั่งก็ได้ลูกน้องจะได้ไม่ลุกขึ้น
นั่งนั่งก็ได้
อ่าหนูนั่งหนูนั่งน้องจะได้ไม่ลุก เออนั่นแหละน้องจะได้ไม่ลุก เนี่ยไว้ตรงเนี้ย เออ เอาไว้ระดับสายตาน้องอ่ะน้องจะได้ไม่ต้องลุก
แล้วมาก็ร้องครวญครางว่าเรานี่ช่างนิสัยแย่จริงๆเลย ไม่รู้จักเห็นใจคนอื่นบ้างถ้าเราช่วยเจ้าลามันอาจจะไม่ตายลงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ อ่าเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนที่ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจให้ความเมตตาช่วยเหลือคนอื่นนั้น บางทุกก็อาจจะมาตกกับตัวเองก็ได้ คุณสถานรับเลี้ยงเด็กปุญญามาศมากนะคะที่ให้เรามาทำกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ที่นี่นะคะพวกเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมของเราค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ข้อคิดหลายอย่างมากมายเลยนะคะที่ได้มาบำเพ็ญประโยชน์ที่สถานรับเลี้ยงเด็กปุญญมาศค่ะน้องๆน่ารักมากแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของน้องๆแล้วก็การเลี้ยงดูน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ